ไตรมาสที่สี่นี้ตลาดจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามนะครับกับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยการลงทุนของบล.ไทยพาณิชย์ คุณสิทธิชัยดวงรัตนฉายาหรือคุณโบ๊ทนั่นเองนะครับ โบ๊ทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่วิทย์ครับ สวัสดีครับคุณเฟิร์นครับ แล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ดูทุกท่านครับ
อีกไม่กี่วันนะคะ ประมาณ สอง วันก็จะสิ้นสุดไตรมาส สาม ก้าวเข้าสู่ไตรมาสที่ สี่ แล้วนะคะ ประเมินยังไงบ้างคะสำหรับตัวภาพรวมก่อนละกันนะคะ เศรษฐกิจและการลงทุนค่ะ
ครับ อย่างที่พี่วิทย์ได้เรียนไปนะครับว่าจริงๆในไตรมาสที่สี่ตามปกติเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับสำหรับตัวการลงทุนในส่วนของตัวตลาดหุ้นไทยนะครับแต่ในปีนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับเพราะว่าเราเริ่มเห็นมีการเปลี่ยนแปลงในในหลายๆรูปแบบนะครับ ทั้งภาพของความคาดหวังของนักลงทุนเองก็ดีนะครับภาพของตัวเศรษฐกิจที่มีการเปลี่ยนไปเองก็ดีนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราก็พยายามไล่เลียงนะครับว่ามันมีอะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงของตัวเศรษฐกิจมหภาคบ้างนะครับอันแรกเลยเราเห็นนะครับว่าตัวการเติบโตเนี่ยนะครับมันอยู่ในแนวโน้มที่จะชะลอตัวลงนะครับไม่ได้เติบโตแข็งแกร่งเหมือนอย่างก่อนหน้านี้นะครับที่มีเป็น low base effect นะครับปัจจุบันนี้นะครับสถานการณ์เรื่องเกี่ยวกับตัวมาตรการควบคุมเองก็ดีนะครับเรื่องเกี่ยวกับตัวความร้อนแรงของตัวเศรษฐกิจเองก็ดีนะครับมันทำให้ภาพของการเติบโตเนี่ยเราคิดว่าน่าจะผ่านจุดสูงสุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับสองนะครับเรามองภาพของตัว macro tailwind นะครับที่ก่อนหน้านี้เรามี QE ใช่ไหมครับและปัจจุบันนี้เราอาจจะไม่มี QE ละในช่วงของปลายปีนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับตัวมาตรการภาษีนะครับตัวอเมริกาก็เริ่มมีการใช้ภาษีมากขึ้นนะครับทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า จากสิ่งที่มันเป็น ลมคอยสนับสนุนเนี่ยมันกลายมาเป็น headwind มากขึ้นนะครับมันเป็นตัวต้านให้ภาพของการเติบโตเนี่ยมันเติบโตไม่ได้สูงมากนักนะครับสามนะครับในเชิงของตัว monetary policy ทุกคนก็พอจะเห็นแล้วล่ะนะครับว่าด้วยตัวเงินเฟ้อที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมากขนาดนี้นะครับก็เลยทำให้หลายๆธนาคารกลางเนี่ยนะครับเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงของตัวนโยบายการเงินนะครับจากผ่อนคลายนะครับมาเป็นตึงตัวมากขึ้นนะครับหรือว่าเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนะครับนโยบายเพิ่มขึ้นนะครับในฝั่งเอเชียเองก็ดูเหมือนว่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในส่วนนี้เยอะพอสมควรนะครับสี่นะครับเราเริ่มเห็นนะครับเรื่องเกี่ยวกับตัวเศรษฐกิจที่เป็น reflation theme นะครับที่เราเห็นเรื่องเกี่ยวกับการ stimulus ต่างๆเนี่ยนะครับมาเป็น stagflation มากขึ้นนะครับก็คือเศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวลงนะครับหรือมีแนวโน้มหดตัวในขณะที่ตัวเงินเฟ้อมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งอันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นภาพที่ positive กับในเชิงของตัวแมกโครมากนักนะครับปัจจัยหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยนะครับเป็นปัจจัยในภาพรวมที่กดดันตลาดอยู่เยอะพอสมควรนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าภาพของตัวตลาดจะไปไม่ได้นะครับผมไม่ได้คิดว่ามันจะดูดีเหมือนอย่างในอดีตที่ผ่านมานะครับแต่มันก็จะพอมีโอกาสในแง่ของการลงทุนอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการคลายล็อกดาวน์เองก็ดีนะครับการ reopening นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงจากตัว manufacturing มาเป็น service sector มากขึ้นนะครับเราเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมของตัวเมืองจีนที่ มีตัว power crisis นะครับ
อืม
ก็อาจจะกระทบกับภาพของการผลิตในเชิงของตัว semiconductor ผลิตรถยนต์อะไรอย่างเงี้ย supply shortage นะครับมันน่าจะยังคงไม่ได้มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับคนก็อาจจะสวิตช์มายังในส่วนของตัวหุ้นที่มีความเกี่ยวข้องกับ ตัว service sector มากขึ้นนะครับเพราะว่ามีการ reopen นะครับคนก็ใช้มากขึ้น service sector นะครับก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถจะตอบโจทย์การลงทุนในช่วงเวลานี้ได้นะครับการเปลี่ยนแปลงจาก global cyclical นะครับมาเป็น domestic มากขึ้นนะครับ global cyclical เนี่ยนะครับทุกคนเล่นมาก่อนหน้านี้ละนะครับอะไรก็ตามที่มีความเกี่ยวข้องกับ logistics export manufacturing นะครับ semiconductor นะครับทุกคนเล่นกันมาก่อนหน้านี้ละนะครับก็อาจจะสวิตช์มายังในส่วนของตัวหุ้นที่มีความเป็น domestic มากขึ้นนะครับที่คนอาจจะรู้สึกว่า รับรู้นะครับแล้วก็เข้าใจบริบทของตัวบริษัทจดทะเบียนใน domestic ได้ดีกว่านะครับอันเนี้ยว่า valuation ก็ถูกกว่าราคาก็ยัง laggard กว่านะครับ ประเด็นถัดมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว stage นะครับของความคาดหวังแล้วกันนะครับช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ กลยุทธ์ในแง่ของการเหมือนกับ ความคาดหวังนะครับเราก็หว่านไปนะครับคิดว่ามันจะดีคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับมีปัจจัยลบมามองไปอนาคตไกลๆนะครับอันเนี้ยทั้งหมดทั้งปวงมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความคาดหวังทั้งหมดนะครับแต่ผมคิดว่าภาพของความคาดหวังเนี่ยมันไม่ใช่กลยุทธ์ของเราละนะครับเราผ่านช่วงเวลาที่หลับตาจิ้มอะไรไปแล้วขึ้นเนี่ยนะครับผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับณปัจจุบันนี้เราอาจจะต้องมาโฟกัสบนภาพของการเติบโตของตัวกำไรจริงๆนะครับว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงใช่ไหมนะครับเราควรจะมองแบบนั้นจริงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ อืม
reality กับ expectation เนี่ยทุกอย่างมันจะต้อง fine tune เข้าหากันในช่วงระยะเวลาสุดท้ายนะครับของการลงทุนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นความหวังของผมแล้วกันเนาะว่าเราอาจจะเริ่มเห็นนะครับเงินที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับหรือว่าไหลออกจาก
อืม
ดี เอ็ม นะครับมาในส่วนของตัวฝั่ง อี เอ็ม บ้างนะครับไม่ได้บอกว่าจะมีการไหลเข้ามาแบบ สองถึงสาม แสนล้านไอ้ที่ออกไปจะกลับเข้ามาหมดนะครับผมว่าอันนั้นก็ต้องดูในภาพของตัว fundamental อย่างที่คุณเฟิร์นบอกไปเนาะนะครับเรื่องเกี่ยวกับตัวรฟทนะครับเขาจะมองว่าภาพตัวรฟทในอนาคตข้างหน้าจะดีแบบที่เขาพูดกันไว้หรือเปล่านะครับผมคิดว่าอันเนี้ยเราต้องมาจับให้ชัดเจนเนาะว่าเราคิดว่าเงินมันควรจะไหลเข้ามาบ้างนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ดี เอ็ม ช้ากว่านะครับในแง่ของการขึ้นของตัวราคานะครับมีการฟื้นตัวที่เร็วกว่ามีการฉีดวัคซีนที่เร่งตัวขึ้น
อือฮึ
valuation ก็ถูกกว่านะครับการฟื้นตัวก็จะตามในส่วนของตัว
ค่ะ
ดี เอ็ม ไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมๆในไตรมาสที่สี่ที่เราคิดว่าภาพแมคโครอาจจะไม่ได้ดีมากนักนะครับแต่ภาพในแง่ของการ selection ในเชิงของตัวตลาดยังมีโอกาสในแง่ของการซื้อลงทุนได้ด้วยเหมือนกันครับ
ครับโบ๊ทครับทีนี้มีมา แปดเก้า ตัวแปรแล้วเนี่ยนะครับประเด็นนี้คือว่านักลงทุนเองชื่อก็บอกแล้วว่ายังไงก็ตามเราคงไม่กำเงินเอาไว้แล้วก็เป็นเงินฝากแต่เพียงอย่างเดียวทีนี้ก็คงจะต้องเดินหน้าในการลงทุนความคาดหวังรวมถึงถ้าสมมุติบอกว่าต้อง selective ต้องเลือกนะครับมีทิศทางพอให้นักลงทุนเป็นหลักคิดไหมครับว่าเราควรจะมองนะครับไตรมาสสุดท้ายนี้และเดินหน้าไปอย่างไรกันบ้างครับ
ครับจริงๆจะคล้ายๆกับในช่วงของไตรมาสที่สามนะครับผมยังคงเชื่อมั่นอยู่เหมือนเดิมนะพี่ว่าเมื่อสถานการณ์ของตัว macro มันไม่ได้ favor เรานะครับมีมาตรการอะไรต่างๆมาที่มันอาจจะไม่ได้ support ในเชิงของตัวตลาดมากนักนะครับดังนั้นเนี่ยนักลงทุนไม่ควรจะคาดหวังว่าตัวตลาดจะมีการจะมี upside อะไรจากตรงนี้มากนะครับบนภาพของตัวตลาดนะครับแต่ถ้ามองในภาพของการ selection เนี่ยนะครับยังคงคาดหวังได้อยู่นะครับจริงๆในภาพของตัวธีมเนี่ย
อืม
stagflation เองนะครับก็ต้องยึดอยู่กับหุ้นที่มีลักษณะเป็น low beta นะครับ high quality นะครับแล้วก็เป็นในหุ้นที่เป็น large cap นะครับ utility REIT นะครับพวกเนี้ยจะให้ผลตอบแทนที่ดีในช่วงของตัว stagflation ในอดีตที่ผ่านมาหุ้นพลังงานกับตัวหุ้น commodity นะครับก็จะให้ผลตอบแทนที่ดีในช่วงของตัว stagflation เช่นเดียวกันนะครับแต่ผมคิดว่าภาพของตัวราคาน้ำมันในช่วงเวลานี้มันดูเหมือนเป็นภาพของตัว sentiment driven นะครับเหมือนกับประมาณว่าเราไม่สามารถจะใช้ในเชิงของตัวปัจจัยพื้นฐานมากำหนดกฎเกณฑ์หรือว่ากำหนด อัตราผลตอบแทนที่เราจะคาดหวังได้นะครับจากในในแง่ของการลงทุนในเชิงของตัว commodity กับตัวพลังงานนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพที่หนึ่งเนาะว่า
อือฮึ
ตัวเวลาที่มันเป็น stagflation นะครับสิ่งที่เราทำได้ก็คือเน้นหุ้นที่มีลักษณะเป็น defensive นะครับไม่เป็นหุ้นที่หวือหวามากนักนะครับหุ้นที่อาจจะมีเงินปันผลนะครับน่าจะตอบโจทย์ในช่วงของการลงทุนในช่วงเวลานี้นะครับเวลาที่
ค่ะ
QE มันหายไปเนี่ยนะครับในหน้าถัดไปเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเวลาโลกที่มันไม่มี QE เนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะครับว่าในช่วงปี สองพันสามสี่ ครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ เนี่ยนะครับเราจะเห็นชัดเจนเนาะว่าเวลาที่ตัวธนาคารกลางเนี่ยไม่มีการเพิ่มในส่วนของตัว งบดุลนะครับหรือว่า total asset ของเขาเนี่ยนะครับมันใช้ระยะเวลากินเวลานานพอสมควรนะครับสิบห้าเดือนถึงยี่สิบหกเดือนนะครับในสามครั้งหลังนะครับกินในระยะเวลานานนะครับผลตอบแทนเนี่ยมัน หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยการที่ผมบอกแหละว่าไม่ควรคาดหวังนะครับว่าตัวตลาดตลาดหุ้นไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นไทยหรือว่าตลาดหุ้นโลกจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงจากตรงนี้นะครับผมคิดว่าเป็นภาพของการ
อืม ค่ะ
selection น่าจะถูกต้องมากกว่านะครับ
อือฮึ
ประเด็นถัดมาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว อี เอ็ม นะครับ อี เอ็ม เนี่ยนะครับผมคิดว่ามันควรจะต้องมีเข้ามาบ้างนะครับเพราะว่าตามสถิติเนี่ยจะเห็นชัดเจนว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับเงินเข้า ดี เอ็ม แต่เงินไม่เข้า อี เอ็ม นะครับสาเหตุสำคัญมันก็จริงๆคือผมคิดว่าความเสี่ยงสำคัญเดียวณตอนนี้ที่ทำให้เงินอาจจะไม่ไหลเข้า
อืม
อี เอ็ม อย่างมีนัยสำคัญก็คือตัวเมืองจีนนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เราพยายามอ่านข่าวในเชิงของตัว policy ของตัวจีนนะไม่สามารถจะจับต้นชนปลายได้เลยนะครับว่าเขาจะทำอะไรบ้างทำในช่วงเวลาไหนดังนั้นเนี่ยอันนี้มันคือความเสี่ยงในแง่ของตัว regulation นะครับเวลา
อืม
ตัวนักลงทุนไม่สามารถจะคาดการณ์ได้ความไม่ชัดเจนเป็นสิ่งที่ทำให้เงินไม่สามารถจะไหลเข้ามาอย่างเป็นกอบเป็นกำเหมือนอย่างในอดีตนะครับแต่ผมก็คิดว่าด้วยสภาพคล่องที่มีเยอะเพียงพอมันน่าจะทำให้เกิดการ switching เกิดขึ้นบ้างนะครับ ดี เอ็ม นะครับในฝั่งอเมริกาก็จะเริ่มมีการ QE tapering นะครับมีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนะครับ hawkish มากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว
ค่ะ
tax ก็จะมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นด้วยในขณะ ดีเอ็ม
ค่ะ
เป็นภาพของการฟื้นตัวนะครับดูในด้านขวามือจะเห็นชัดเจนว่าเวลาที่ การเติบโตของ อี เอ็ม มันมีสูงกว่าในส่วนของตัว ดี เอ็ม เนี่ยนะครับจะเห็นชัดเจนว่าตัวผลตอบแทนของตัว อี เอ็ม จะให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าในส่วนของตัว ดีเอ็มครับอืม
อืม อืมค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมๆที่ทำให้เรารู้สึกว่า ดี เอ็ม อาร์ อี เอ็ม มีความ มีความเสี่ยงน้อยกว่าในส่วนของตัว ดี เอ็ม ในภาพของตัว valuation นะครับแล้วก็การปรับตัวเพิ่มขึ้นของตัวราคาครับ
ทีนี้คุณโบ๊ทพูดเสมอนะคะว่าตลาดหุ้นไทยเป็น smiley curve อ่ะเราคุยกันทีไรคุณโบ๊ทก็จะบอกแบบนั้น ตอนนี้ยังเป็นแบบนั้นหรือเปล่า หรือว่าเริ่มหน้านิ่งๆแล้ว
ครับ
ทรงๆ ไซด์เวย์นะคะ แล้วก็กลยุทธ์ที่ควรใช้สำหรับในช่วง
ครับ
คิว สี่ นะคะ ที่บอกว่าควรจะเป็น defensive แล้ว แล้วควรจะซื้อถือหรือว่า trading ยังไงบ้างคะ หรือมีกลุ่มไหนที่แนะนำเป็นพิเศษหรือเปล่า
ครับ ครับโอเคครับในภาพของตัวตลาดหุ้นเนี่ยนะครับผมยังคงเชื่อว่ามันเป็น smiley curve นะครับแต่แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะยิ้มตลอดเวลานะครับมันก็มีหน้าบึ้งบ้างนะครับก็ก็ตามปกติของลักษณะของตัวตลาดใช่ไหมครับอันนั้นเนี่ยคือผมคิดว่าด้วยปัจจัยภายนอกที่ผมบอกคุณเฟิร์นไปนะครับแล้วก็ท่านผู้ดูไปก่อนหน้านี้นะครับว่ามันมีความเสี่ยงที่คอยกดดันตลาดอยู่เยอะพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการย่อตัวเป็นการ
อ่าฮะ
pull back มาสั้นๆเนี่ยนะครับก็เป็นโอกาสในแง่ของการซื้อนะครับแต่นะซื้อณณณตรงนี้ก็ต้องเป็นภาพของการ selective นะครับหากว่ารอนะครับก็ย่อมได้แน่นอนนะครับถ้าเราดู การที่เราบอกว่าจะเป็น bull case นะครับของตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันจะอยู่ที่ตรงไหนนะครับผมคิดว่าตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยถ้ามันเป็น
อืม
bull case จริงนะครับมันอาจจะไปเกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็ได้นะครับมันอาจจะไปมากกว่าที่ผมคาดการเอาไว้ก่อนหน้านี้ได้นะครับเพราะว่าทุกคนเล่นบน expectation นะครับมันไปได้อยู่แล้วนะครับบน expectation ในในรูปแบบนี้นะครับแต่ผมคิดว่าด้วยปัจจัยภายนอกที่มันกดดันแบบนี้ผมอาจจะมองเป็น bear case ในแง่ของการ pull back มากกว่านะครับแล้วก็เป็นหาจังหวะในแง่ของการซื้อนะครับหากว่าตลาดไม่ pull back นะครับก็เน้นในส่วนของตัวหุ้นที่มีลักษณะเป็น defensive นะครับหุ้น healthcare ก็ได้นะครับหุ้น consumer staple นะครับหุ้น utility นะครับหุ้น large cap นะครับหุ้น quality นะครับพวกนี้น่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับหุ้น domestic reopening นะครับหากว่าเราเล่นหุ้นที่เป็นทัวร์เป็น tourism play ได้นะครับเราก็ต้องเล่นหุ้นกลุ่มที่เป็นตัว domestic reopening ได้นะครับราคาหุ้นที่เกี่ยวข้องกับตัวหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ tourism เนี่ยมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปก่อนเกิดโควิดทั้งหมดแล้ว make sense ไม่ make sense นะครับผมคิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของแต่ละคนละนะครับแต่ถ้าถามว่า หุ้นที่เป็น tourism ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปแรงก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะ
ผมผมคิดว่าอาจจะสวิตช์มายังในส่วนของตัว domestic reopening ก็ได้เหมือนกันนะครับหุ้นหลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวโรงหนังเองก็ดีนะครับตัวสื่อโฆษณาเองก็ดีนะครับพวกนี้มันร้านร้านอาหารอะไรพวกนี้นะครับน่าจะได้ประโยชน์จากภาพของการเป็นภาพของการ
อืม ค่ะ
reopening ได้นะครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับผมยังคงให้ target นะครับของตัว Set Index นะครับอยู่ที่ หนึ่งพั พันหกร้อย นะครับอันเนี้ยเป็นภาพสะท้อนนะครับของตัวการเติบโตของตัวตลาดหุ้นไทยจริงนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าผมไม่ได้เป็นคนที่ถูกตลอดเวลานะครับ
อืม ค่ะ
อืม
หุ้นมันอาจจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปได้นะครับก็เป็นตาม sentiment ของตัวตลาดนะครับถ้าเป็นจังหวะในแง่ของการ
อืม
trading ในช่วงเวลานี้ก็จะมีอยู่สองกลุ่มชัดเจนนะครับก็คือหุ้นกลุ่มธนาคารที่เป็นภาพของความคาดหวังว่าตัว yield จะมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับกับตัวหุ้นกลุ่มพลังงานนะครับ
อืม
อืม
ที่ดูเหมือนว่า demand มันเริ่ม เริ่มดูดีขึ้นนะครับแต่ผมคิดว่าในกลุ่มพลังงานเนี่ยนะครับผมอาจจะไม่เล่นน้ำมันละนะครับเพราะว่าน้ำมันมันอาจจะไม่ใช่เกมของผมนะครับผมคิดว่า
ค่ะ
อืมอืม
ถ้าเราต้องการภาพ reopening ภาพของตัว reflation theme นะครับผมคิดว่าตัวโรงกลั่นน่าจะตอบโจทย์ภาพของการลงทุนในเชิงของตัวหุ้นกลุ่มพลังงานมากกว่าครับ
อืม ค่ะ คุณโบ๊ทมีคนถามมาใช่ไหมคะพี่วิทย์ในในแชทเกี่ยวกับเรื่องของลด QE อะค่ะ ที่บอกว่า
อืม
ครับ
เอ๊ะทำไมคุณโบ๊ทบอกว่า emerging market น่าสนใจ ทั้งๆที่เอ่อเราก็ได้ยินมาว่า เอ๊ะ ถ้าเฟดลด QE แล้วเนี่ยนะคะ ตัว emerging market อาจจะมีความเสี่ยงด้วย อาอยากอธิบายเรื่องนี้ยังไงดีคะ
ครับจริงๆต้องบอกว่าในแง่ของการลด QE คือคือต้องบอกแบบต้องบอกแบบนี้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ซื้อเหมือนเมื่อก่อนแต่เขาไม่ได้หมายความว่าเขาจะดึงเงินออกใช่ไหมครับอันนี้คือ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 ผมว่าอาจจะเป็นความเข้าใจผิดที่ว่าอาจจะไปยึดติดกับในช่วงของปี
อืม อืม
สองพันสิบสาม ว่าเวลามี QE เดี๋ยวก็ต้องถอนเงินออกแน่นอนว่าเวลาตัวตัวถอนเงินออกเงินมันก็จะ flow กลับเข้าในส่วนของตัวตลาดอเมริกาใช่ไหมครับแต่ต้องอย่าลืมนะว่ามีอยู่สองประเด็นนะครับเขาอาจจะไม่ได้ถอนเงินออกกับสองนะครับถึงแม้ว่าถอนเงินออกจริงนะครับแต่ไอ้เงินที่เป็นก้อนที่เข้ามาซื้อในช่วงของตัว QE มันไม่ได้มาในส่วนของตัวตลาด อี เอ็ม ครับ นั้นเนี่ยคือถ้ามองในมิติเนี้ยคือผมว่าเราอย่าเพิ่งไปตื่นเต้นนะครับว่ามันจะเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะครับบางครั้งเหมือนอย่างที่ผมบอกแหละในไตรมาสสี่ดีแต่ในไตรมาสในในไตรมาสสี่ในอดีตดีแต่ในไตรมาสสี่ปีนี้อาจจะไม่ดีเช่นเดียวกันกับตัว
ค่ะ อือฮึ
QE ว่าในอดีตมันอาจจะกระทบกับตัว อี เอ็ม จริงนะครับแต่ณตอนนี้เรามี playbook แล้วใช่ไหมครับว่าเฮ้ยเงินมันอาจจะไม่ได้ออกจริงถ้าบนบนบนภาพของการลงทุนว่า
อืม ค่ะ
อี เอ็ม มันมีการเติบโตกว่า ดี เอ็ม จริงนะครับทำไมเงินมันจะต้องไหลกลับเข้าไปในส่วนของตัวการลงทุนที่มีผลตอบแทนน้อยกว่าแล้วมีความเสี่ยงสูงกว่า
อืมอืม ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับโบ๊ทครับขอบคุณ
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
นะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
คุณสิทธิชัยดวงรัตนฉายานะคะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะคะ ก็ไตรมาสสี่ปกติดีจริงค่ะ แต่ว่าปีนี้อาจจะไม่ได้ดีเหมือนที่เคย Smiley Curve อยู่ไหมใช่นะคะ แต่คงต้องดูนะคะเรื่องของความจริงนะคะที่เกิดขึ้น reality กับ expectation หรือว่าความคาดหวัง ดังนั้นหุ้นที่น่าจะตอบโจทย์ไตรมาสสี่ก็เป็นหุ้นกลุ่ม defensive นะคะ หุ้นที่เป็น large cap หน่อยคือหุ้นใหญ่นะคะ หุ้นที่คุณภาพสูงๆนะคะ หรือว่าความผันผวนต่ำๆ low beta แล้วก็โอกาสของตัว emerging market เมื่อเทียบกับ developed market มีมากกว่าเพราะว่าราคามันต่ำกว่า แล้วก็ความเสี่ยงน้อยกว่านั่นเองค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ